โอเคค่ะก่อนอื่นอยากให้พูดแนะนำภาพรวมของงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวค่ะ Holding Company นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของ Company ใหม่ค่ะซึ่งกลุ่มของ Company ของเรานะคะเป็นกลุ่มชื่อว่า The Medis Holding Group นะคะซึ่งเราเน้นเป็น part ของ Medical Business ทั้งหมดนะคะซึ่งถือว่าเป็น Ecosystem ที่ครบวงจรนะคะของ การแพทย์ไทยนะคะซึ่งเราต้องการนำเสนอนะคะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษานะคะเรื่องของการศึกษานะคะหรือว่าตัวยาหรือว่าเครื่องมือนะคะรวมถึงการเป็น part ของโรงงาน OEM ผลิตสกินแคร์แล้วก็อาหารเสริมค่ะเราก็ถือว่าเป็น Ecosystem ที่ครบวงจรที่ทำมาเพื่อให้ง่ายสำหรับคนไทยค่ะ
อยากให้พูดถึงเทรนด์ความงามแล้วก็นวัตกรรมในใหม่ๆในตอนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับเทรนด์ความงามแล้วก็นวัตกรรมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยค่ะอ่านมากขึ้นมีความรู้มากขึ้นศึกษามากขึ้นค่ะถ้าพูดถึงเทรนด์ความงามนะคะสิ่งที่ให้ความสำคัญสูงสุดที่คนไทยเนี่ยหันมาให้ความสนใจมากๆก็คือเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ร่วมกับความปลอดภัยเพราะฉะนั้นมันคือการ merging กันค่ะระหว่างคือการควบรวบกันระหว่างเทรนด์ความงามใหม่ที่เน้นความปลอดภัยนะคะไม่ได้แบบเป็นนวัตกรรมที่หรือไม่ได้เป็นหัตถการหรืออะไรที่อันตรายจนเกินไปถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะแล้วก็มีงานวิจัยแล้วก็มีการแพทย์รับรองค่ะ
มีการจับมือกับสองต่างชาติด้วยเนาะการจับมือครั้งเนี้ยค่ะจะผลักดันให้เป็น Wellness Hub ยังไงให้ยั่งยืนนะคะ
หลักๆค่ะที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยและเรื่องของมาตรฐานค่ะต้องบอกว่าทั้งฝั่งของ American Board of Aesthetic Medicine and Cosmetic Surgery เองทางฝั่งอเมริกาเนี่ยแล้วก็ KCCS เนี่ยถือว่าเป็น Certified Organization ค่ะเป็นองค์การที่ได้รับการรับรองระดับนานาชาติที่ถือว่าเป็นฝั่งที่ค่อนข้างมีมาตรฐานสูงค่ะทั้งฝั่งอเมริกันแล้วก็ทั้งทางฝั่งของเกาหลีเองค่ะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของทาง ADMI เองค่ะที่เราได้รับเลือกจากสถาบันหลายๆส่วนเนี่ยแต่เราได้รับเลือกทั้งจากทั้งสองสถาบันพร้อมๆกันนะคะให้เป็น Regional Training Center คือเป็นศูนย์การส่งต่อแล้วก็ฝึกอบรมคุณหมอค่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากๆแล้วก็สิ่งที่ทางฝั่งทั้งอเมริกันเองค่ะและทางฝั่งเกาหลีเน้นย้ำเราเสมอก็คือเรื่องของมาตรฐานในการยกระดับมาตรฐานอยู่เสมอแล้วก็ในการควบคุมในเรื่องความปลอดภัยที่จะต้องส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับคุณหมอและจะต้องมั่นใจว่าคุณหมอหลายๆท่านเนี่ยจะต้องให้การรักษาที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้มาตรฐานจริงๆค่ะ
ปิดท้ายอยากให้คุณหมอฝากแล้วก็อยากให้พูดถึงเกี่ยวกับว่าคุณหมอคนไหนที่สนใจเข้ามาร่วมอบรม
ได้ค่ะก็อยากจะฝากถึง คนไข้ก่อนละกันค่ะ หรือว่าใครที่สนใจในเรื่องของความงามเนาะจริงๆไม่อยากให้มองข้ามเมืองไทยไป ต้องบอกว่าจริงๆมีดาราฮอลลีวูดหลายๆคนเลือกที่จะมาทำหน้าที่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเองก็ไม่อยากให้มองข้ามเรื่องของศักยภาพแล้วก็ความสามารถนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมในเรื่องของเวชศาสตร์ความงาม แล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยในเมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคุณหมอท่านไหนนะคะ เชื่อว่าคุณหมอหลายๆท่านเนี่ย มี part ของความรักในวิชาชีพแล้วก็จริยธรรมอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะสร้างสรรค์แล้วก็ส่งต่อการรักษาดีๆให้กับคนไข้ แต่ว่าสำหรับคุณหมอท่านไหนที่สนใจ อยากจะยกระดับที่เป็นมาตรฐานจริงๆ ที่ได้รับการรับรองจริงๆนะคะ ทั้งจาก2ฝั่งของโลกเนี่ยค่ะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ ADMI ได้ค่ะ ทางเรามีหลายๆส่วนให้บริการถือว่าเป็น Aesthetic Ecosystem ที่คุณหมอสามารถเข้ามาแล้วก็สามารถปรึกษาได้ทุกๆเรื่องค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ